เมื่อคุณเล่น Roblox เมื่อคุณเล่น Roblox ตอนอะไรนะแบบที่เขาแนะนำสบิงมันนำแบบเนี้ยมันจะแบบมีคนรอบมุมไปเพย์กันเยอะเลยเว้ย
เออใช่ใช่
เพย์กันเยอะ แบบไหนที่แบบนักเทศเกมดังๆอ่ะส่วนใหญ่แบบแนะนำปุ๊บมันจะแบบ กันเยอะเลยสัส
เออโอเคเน้นการเล่นดีกว่ามาเล่นดีกว่า
อืม มึงรู้ไอ้เหี้ยแม่งเครื่องบินแบบไอเหมือนว่าเครื่องบินมันจะไหม้อะ
โอเค อืมส่วนใหญ่นี่คนแม่งชอบลงตรงแรกๆเลยอ่ะมันเข้าปุ๊บพอมันให้กดตัว E ปุ๊บแม่งลงกันเป็นละนาวเลย
ไปลงจากที่แบบสองคน
เออลงแล้วดูตรงอันนี้ด้วยนะ31คนแม่งฟูบเลยอะ <laughs>
มันตามมึง
ไม่ลงเมืองใหญ่ไม่ลงเมืองใหญ่ เฮียแม่งลงหมดแล้ว
ไม่กูร้องไห้กูลงคนสุดท้ายเอาคนสุดท้ายกว่าไง
เออ เออเออแม่งลงไปหมดแล้วเออลงไปเรื่อยๆเลยลงไปเรื่อยๆเออดีมากดีมาก
ตามมาแม่เดี๋ยวกูพาไปหา
นี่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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเมืองข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยว
มีทั้งโบสถ์มีทั้งนู่นนี่นั่น
แต่ กูจะลงเว้ยแต่มันก็ที่กูจะลงมามีปืนดีอยู่
ลงเลยลงเลย ลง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  ไปเมืองใหญ่ไปเมืองใหญ่ ตัวมึงสีแดงใช่ไหม
ตัวสีแดงกูไปเมืองเนี่ยไอเมืองนั่นแหละ
เออเห็นกูไหมตัวสีม่วงอ่ะ
เนี่ย มึงกลางร่มมาใช่ไหม
ยัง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  นี่นี่นี่กลางร่มแล้ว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 
คนสีเหลืองว่ะไอสัตว์มนุษย์เหลือง
ฮะ
มนุษย์เหลืองไอสัตว์มนุษย์เหลืองกลางร่มมาใช่ไหม
เฮ้หาปืนหาปืนเหี้ยเข้าเมืองเร็วเร็วเร็ว ไอ้เหี้ย ปืนปืน กัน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 ปืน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 เหี้ยปืนปืนปืน เก็บให้หมดอะห้ามให้มันเก็บห้ามให้มันเก็บนะ
มันเก็บนะมันเก็บ
วิ่งออกมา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 
เออโคบากับสัตว์ กูจะสู้มัน
เย็ดเคแม่งมีทั้งเกาะไอสัตว์ เกาะกูมันเทพน้อง เดี๋ยวกูไปแบ่งเกาะเว้ยหลังจากฆ่ามันเสร็จเว้ย อยู่ไหน
มันมาแล้วแค่เอาเว้ย
มันอยู่ไหน
มันแค่เอาเว้ย
เกาะกูแม่งเลเวล3อ่ะเพื่อนโอ้โห ต้นเกมมากูได้ของโหดแล้วเนี่ย กำลังขึ้นไปนะกำลังขึ้นไปนะ
ข้างบนขึ้นมาชั้นบนขึ้นมาชั้นบน
ตัวสีม่วงนะ
ขึ้นมาข้างบน
ตัวสีม่วง
มาแล้วมา
ไง เดี๋ยวนะขึ้นไปขึ้น
ฆ่าคนตายอ่ะมึงดูเหลืองดิมึงดูเหลืองศพอื่นเลยสัตว์ดูเหลืองศพอื่นตาย
เออขึ้น ไอ้เหี้ยขึ้นอืดเลย เดี๋ยวหาที่ cover หน่อย cover ให้หน่อยแป๊บนึงนะ นี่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 มาเอาของนี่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 เนี่ยเดี๋ยวโยนให้ไม่ห้ามเก็บเนี่ยนี่ โคตรโคตรโคตรอันนี้นะทนนะอันนี้ก็อันเดียวกันนั่นแหละ เก็บดีอันที่มันอะไรไทยสองใช่ไหมวะเขาเรียกอย่างนั้น
แต่สองอันนี้ไทยหนึ่ง
เออ เก็บอันเลข2อ่ะแปลว่ามันแหละมันกันได้ทนกว่าไง ดูคนไว้ ดูคนไว้มันชอบขี่มา เมืองนี้คนชอบขี่มาเว้ย
งั้นเรานี่บ้างเลยนะ
เจอคนเจอคน
นะ
เจอคนเจอคน
อยู่บนตึกใช่ไหมมึงอยู่บนตึกใช่ไหม
ฝั่งนั้น ไม่ ฝั่งที่กูทิ้งของให้น่ะ มันวิ่งกระโดดราวอยู่ ช่างมันช่างมันช่างมัน
เห็นแล้วไอ้สัตว์
ช่างมันช่างมันช่างมัน
นูอยู่นูอยู่
ไป ไปโบสถ์ไปโบสถ์ปะไปโบสถ์ ไปโบสถ์
รถเฮ้ยทางลงทางนี้สัตว์ทางลงทางนี้แหละ
ไอ้เหี้ยนี่ลงแบบทางลัดเนี่ย เนี่ยเลือดไม่เสีย
คนเหรอ
เลือดไม่เสียอีกลงมายัง
ลงแล้ว
หันมาหันมา เออปะไปโบสถ์กัน ไปทำบุญเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ไอ้บุญมีช็อตกันมาชิบหาย
ขอให้มันมีแล้วกัน
ไม่เคยไปโบสถ์
ใช่ใช่ไปโบสถ์กันบูม
มีเหรอ
โอ้โหเหี้ยปรับภาพแบบระดับสุดยอดแม่งน้ำโคตรใสเลยกูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาอัปเดตไปถึงเนี่ยคอมกูกากเลยอะ เปิดมา
ใส่ชิบหายมา
โคตรใสอะ น้ำแบบ
รถกันไหม
เจอ M19 พร้อมแม็กพร้อมกระสุนเก็บเลยเก็บเลย
เอา
เก็บเลยเก็บไว้เก็บไว้ป้องกันเดี๋ยวดู
เก้าสัตว์เก้ามมอย
ไป เดี๋ยวไปดูเคลียร์ทางให้ก่อนนะ มันมีการทีมยังวะอยากให้มีการทีม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแก๊สมาแก๊สมา
เหรอ
แก๊สมาเฮีย
เดี๋ยวส่งภาพให้มันดูก่อนบอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึง บอกส่งภาพให้มันดูก่อน
ไอ้แก๊สมันถึงแก๊สเหรอ
เออส่ง
ไม่ใช่แก๊สไม่ถึงแก๊สแก๊สมาแก๊สมา
เจอคน เหรอ อ๋อไอสัตว์ไอสัตว์กูนึกว่า NCO มาฆ่ามันกูนึกว่า NCO มาเอ้ยไม่กูนึกว่าไอ้แก๊ป มาบอกไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่ง หมั่นไส้ว่ะ หมั่นไส้ว่ะสายเกียน เหี้ยของแตกดิของแตกดิคนข้างหน้าหนึ่งคน คนข้างหน้าหนึ่งคน เก็บไปเก็บไป ไอ้เหี้ยศพแม่งยังวิ่งไป คนข้างหน้าหนึ่งคน เดี๋ยวปรับ
ใส่ไม่เป็นว่ะสงสัยมันใส่ไม่เป็นเว้ย
กดแถบแล้วก็กดเลือกหาดิ
ไม่ถึงคนที่แบบมันได้เกาะมามันใส่ไม่เป็นเว้ย
แสดงว่ามันเพิ่งเริ่มเล่นไง ไปไปไปคนข้างหน้าเห็นอยู่ อาจจะเจอมันในไม่ช้า นั่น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 อยู่ป่าอยู่ป่าอยู่ป่าเพื่อน
ขอร้องว่ามันมีไอโฟนแค่นั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวดูให้ก่อนเดี๋ยวดูให้นะ
ฉันเทคยอคอ
ไปแล้วมันไปแล้วไล่มันไปไล่มันไปเรื่อย รู้สึกว่ามันจอดมันแวะ
ให้เราไปฆ่ากันแล้วนะชิบหาย
กูว่ามันแวะ ปั๊มน้ำมันว่ะ ว่าไหมปะไปดูวะไปดูไหม
ใช่ใช่ว่า
ไปดูปั๊มน้ำมันก่อน
อยู่ในบ้านหรือเปล่าชาย เฮ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเที่ยวมันอยู่นู่น
ไอสัตว์
มันอยู่เมืองใหญ่มันอยู่เมืองใหญ่
ไอ้เหี้ยเขามี S H แล้วไอ้เหี้ยเขามีปืนโหดแล้วเรายังเป็นปืน M14 อยู่เขาไม่มีปืนกลแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยวงมาวงมาวิ่งวิ่งวิ่ง
กูบอกว่าไอ้สัตว์มึงมาเยี่ยมมึงจะเอาไหม
ดักก่อนดักก่อน
แต่คนขับรถมาไว้ไอ้หลังไง
ดักเลยดักดัก ยิงหัวไม่ได้เออช่างมันช่างมันปล่อยมันปล่อยมันเปลืองกระสุนฟรี
ไอ้มาแบบ
แก๊สแก๊สโอ้แก๊ส what the fuck แก๊ส เคจัมไอ้เหี้ยเคจัม
แก๊สไอ้สัตว์ไม่ใช่แก๊ส
SF ไอ้สัตว์
หนีดีรอพองก่อน
มีของไหมอยากได้กระสุนมากเลยตอนเนี้ยอยากได้กระสุนมาก
นี่ครับหนีเข้าบ้านครับ กระสุนปืน
บ้านกูว่าบ้านก็เอาไม่อยู่อ่ะรีบวิ่งหาของกด AF รัวๆเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยใครมาทำรถความแสดงมีคนมาแล้ว
ความอยู่หนึ่งคัน
ระวังนะเหี้ยกูเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
หนีเถอะหนีไปตรงนู้นเถอะหนีไปตรงนั้นเถอะ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เหี้ยไอ้เกือบทิ้งกูแล้วคน
ลบลบ
ไปเข้าไปในข้างในก่อน ไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
อย่าเข้ามามันมาแล้ว
เร็วเร็ว ไอ้เหี้ย
เย้
วิ่งวิ่งไอ้เหี้ย เนินเขาเนินเขา sniper หลบหลบไอ้เหี้ย รถมารถมา รถมันมารถมันมาสอยสอย ยิงรถยิงรถก่อนไอ้เหี้ยรำคาญรถ อยู่ในหินยัง cover หินยังยา วิ่งเข้ามาตรงนี้ sniper
ไป sniper อยู่นู่น sniper อยู่นู่น
โอเค ล่าไหมล่าไหม
ยาลาเหี้ยกูต้องการไรเฟิล
ไป
โอ้ย
มันซาผิดคนแล้วน้อง นี่มันกลุ่มแก๊งเว้ย เดี๋ยวอย่าพึ่งให้กูไปก่อนเนี่ยกูเกาะกูแน่นเพื่อน
มีสองตัวมีสองตัวแอบยิงกับหนึ่งตัว ทีมก็ไม่กูเชื่อ
กูเกาะแน่นเพื่อนเฮ้ยมันยิงมันยิง ใครยิง ไอ้มันลงรถยิง เฮ้ยเพื่อนอย่าไปอย่าเสี่ยง
โอ้แล้ว
กูยิงให้อยู่ตายแล้วตายแล้วเก็บของก่อนอุ้ย3คนหนีลงมา ไปอยู่ตรงเนินไปอยู่ตรงเนิน
เวนชุสิเป็นใครไม่รู้
ขึ้นมาบนเขามาขึ้นมาบนเขา ขึ้นมาบนเขาเลย ไอ้เหี้ยมันยิงใหญ่เลยสัตว์ เฮ้ยมันฆ่ากันก่อนปล่อยมันฆ่ากันปล่อยมันฆ่ากัน ปล่อยมันฆ่ากัน สอยมันสักนัดก็ได้ เดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิงเอง มีกระสุนไหม drop ให้หน่อย ตาย
แบบ
เดี๋ยวมันก็ต้องไป
ยิงเอง
loot ของอะมายิงกันจนตายแล้วอะ ดูของไว้นั่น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 
มัน
ดูเนินเขาหน่อยเหมือนมีคนมาเนินเขาอะ
ว่ะมี
เตรียมเลย
สีม่วงใช่ไหมสีม่วงโอ้โหอ่ะ
โอ้โหยิงใหญ่เลย
แน่นอนสัตว์ไม่ต้องกลัว
ตายยังเพื่อนตายยัง เดี๋ยวกูวิ่งลงไปเดี๋ยวกูวิ่งลงไปกระสุนกูเหลือนิดเดียวแล้วเพื่อน
ไม่ตายกูยังไม่ตาย
อย่าเอือ มึงมีปืนกลแล้วมึงเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย
กูไปโลกหน้าแล้วเพื่อน
กูไปเก็บกระสุนแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ย
กูไปถูก
ปืนมึงไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยอะ
ก็มีแต่กระสุนนะไอสัตว์
โอ้โห
ทำไงได้อะ
ของมึงสุดยอดมากเพื่อน แม่งมาใหญ่แล้วไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอาไงวะ เอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะ ไอ้เหี้ยกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมด ไอ้เหี้ย ตาย ตายครับผม <laughs> ตายเลยไอ้สัตว์เอ้ย โหลเพื่อนได้ยินไหมเพื่อน
ได้ยินไอสัตว์
เออ
ใช่ไหม
เออแล้วเฮ้ยขอบอกก่อนนะเพื่อน มีอะไรจะบอกเพื่อน เพื่อน
ว่า
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้